นาที นะครับเพราะว่าไปประสานกันแล้ว
ครับวันนี้นำเรือยาวไม้ดีดหนังยางหนึ่งเดียวในจังหวัดหนองคายครับมาให้ชมมาโชว์
สครับเชิญนะครับ
นะครับให้กับพี่น้องชาวเรือ
ท่าน สทอุดรครับประสานให้ด้วยนะครับให้
นะครับได้ชม วันนี้ก็นำมาทั้งหมดสี่ลำเรือครับประกอบไปด้วยเพิงทรนง
ทีมพิพายครับมาเตรียมความพร้อม
นะครับ แล้วก็เรือหมอผีสีกุมาร
นะครับในพิธีเปิด
แล้วก็เรือพญาชาละวันสิงห์ลีโอณัฐพลสัมมันทะครับแชมป์สามสมัย
ผู้ที่สนับสนุนประเพณีของเรา นะครับ ส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีทุกประเพณีกิจกรรมทุกกิจกรรมครับท่านด็อกเตอร์ยุทธนาเสนอของคณะ
แล้วก็เรือไม้ดีดหนังยางหนึ่งเดียวในจังหวัดหนองคายฉบับมีที่นั่งนะครับ ของช่างเอหมอผีก็จะมี
นะครับทีมงานกลุ่มรักหนองคาย นะครับซึ่งท่านก็เดินทางไปเปิดการกีฬาตำบลที่คอกช้าง
นะครับมี หมุด หรือว่ามีสลิงมีตอหม้อนะครับนี่ครบสูตรเลยครับลำนี้
นะครับตอนนี้กำลังเดินทางมาประมาณสิบนาทีก็จะถึง
นะครับลำนี้เป็นเรือไม้ดีดหนังยาง
นะครับจะได้มาเปิด
ช่างเอหมอผีครับ
การแข่งขันเรือของเราครับอย่างเป็นทางการ
หนึ่งเดียวในจังหวัดหนองคาย
หลังจากนั้นเราจะได้ชมการแข่งขันเรือนี้ นะครับคัดสรรมาโดยเฉพาะเรือมันมัน นะครับเรือถูกผู้คนดูถูก ถูกใจครับ